นะครับผมนี่ฮะหมุนแล้วครับนะค่อยๆขึ้นมาละค่อยๆขึ้นมาละเดี๋ยวมันก็จะล้นตรงนี้ นะครับเห็นไหมพอน้ำมันดูดเข้าไปแล้วมันก็เริ่มดันนะครับแล้วมันก็จะมาล้น สวัสดีครับผมกิตครับผมจากช่อง IndyHana Channel นะครับผมนะฮะ เป็นช่องเกี่ยวกับปลาการ์ตูนและก็ปลาทะเลต่างๆนะครับผมนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับผม วันนี้นะครับ เราจะมาคุยเรื่องของของเสียอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่คู่ปลาทะเลมานานนะครับนั่นคือตัวไนเตรตนะครับผมนะฮะอันนี้สำหรับน้องๆมือใหม่นิดนึงนะครับคือตัวไนเตรตเนี่ยนะครับจะอยู่ในตู้ทะเลของเรานะก่อนที่จะมีไนเตรตเนี่ยก็จะมีอีก2ตัวมาก่อนนะครับที่เป็นของเสียนะครับคือในระบบตู้ทะเลเนี่ยนะครับผมจะมีของเสียหลักๆเนี่ยอยู่3ตัวนะครับหลักๆนะฮะจริงๆมันมีหลายตัวนะครับ ของเสียตัวแรกนะครับที่มาจาก มูลปลานะครับมาจาก ตัวปะการังที่ปล่อยของเสียมาหรือมาจากตัว น้ำนะครับต่างๆนะครับรวมถึงตัวอาหารที่เราปลากินไม่หมดแล้วก็ตกลงไปที่พื้นอันนี้ก็เป็นของเสียหมดเลยนะครับของเสียที่เป็นตัวแรกก็คือตัวแอมโมเนียนะครับแอมโมเนียเนี่ยเป็นพิษกับตู้ปลาทะเลทุกชนิดหรือสัตว์น้ำทุกชนิดเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวที่2นะครับจากแอมโมเนียก็จะมาเป็นตัวไนไตรท์นะครับผมไนไตรท์ก็พิษของตัวไนไตรท์เนี่ยนะครับก็จะน้อยลงจาก แอมโมเนียนะครับตัวที่3ก็คือตัวไนเตรตนะครับตัวไนเตรตหรือ NO3 ก็จะน้อยลงกว่าตัวไนไตรท์และก็แอมโมเนียนะครับ2ตัวแรกนะครับ ซึ่งตัวแอมโมเนียเนี่ยนะครับการกำจัดของตู้นะครับในตู้ทะเลนะครับก็จะมีหลายวิธีนะครับยกตัวอย่างนะครับเราใช้มีเดียนะครับหรือเศษปะการังไว้ที่กองล่างนะครับหรือ หินเป็นที่อยู่ในตู้ทะเลนะครับผมนะหินเป็นเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนะครับซึ่งแบคทีเรียที่ อยู่ในหินเป็นเนี่ยนะครับจะคอยกำจัดแอมโมเนียที่อยู่ในตู้นะครับทำให้ตู้ ทะเลของเราเนี่ยนะครับมีของเสียหรือแอมโมเนียเนี่ยน้อยมากนะครับผมนะถ้าเรา เพาะแบคทีเรียได้อย่างถูกวิธีนะครับผมนะฮะพอแอมโมเนียไม่มีนะครับปลาในตู้ก็จะไม่ตายนะครับผมนะอันนี้คือหลักการง่ายๆเลยนะครับทีนี้ หลังจากแอมโมเนียแล้วนะครับก็ยังมี2ตัวนะครับที่เราต้องควบคุมด้วยนะครับตัวที่2ก็คือตัวไนไตรท์ไนไตรท์วิธีการกำจัดก็จะเหมือน ตัวแอมโมเนียนะครับส่วนตัวไนเตรตเนี่ยนะครับตัวไนเตรตเนี่ยการกำจัดจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับถ้าไนเตรตในตู้เนี่ยมีไนเตรตขึ้นสูงนะครับผมนะครับการกำจัดถ้าเรามีตัวหินเป็นอยู่ในตู้แล้วเนี่ยนะครับหรือตัว ทรายนะครับผมหรือเศษปะการังที่เราไว้ตรงก้นตู้นะครับ ตัวไนเตรตเนี่ยนะครับจะกำจัดด้วยตัวแบคทีเรียที่ไม่ใช้อากาศนะครับโทษนะครับตัวแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะครับที่อยู่ใต้ทรายนะครับหรืออยู่ในส่วนลึกๆของตัวหินเป็นนะครับนะแต่ปัญหาก็คือ ตัวแบคทีเรียเนี่ยนะครับที่ไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ยที่อยู่ในตู้ทะเลเนี่ยนะครับของเราเนี่ยมันมีจำนวนน้อยนะครับบางทีไม่เพียงพอที่จะกำจัดไนเตรตได้ไนเตรตก็เลยขึ้นสูงนะครับปัญหาก็คือถ้าไนเตรตขึ้นสูงจะมีปัญหาอะไรหนึ่งก็คือน้ำจะเสียแน่นอนนะครับปลาอาจจะติดเชื้อหรืออาจจะเครียดแล้วก็ร่วงลงไปได้นะครับส่วนในตู้ที่มีปะการังนะครับเจอไนเตรตสูงนี่ก็ปะการังก็มีโอกาสที่จะละลายได้นะครับผมนะฮะทีนี้ การกำจัดไนเตรตล่ะนะครับ การกำจัดไนเตรตเนี่ยมีหลายวิธีเหมือนกันนะครับผมอย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ถ้าคิดเป็นวิธีนะครับผมคิดว่าประมาณ4วิธีนะครับผมหรือถ้าจะมีมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มมาได้นะครับผมก็ถือว่าช่วยกันนะครับผมนะจากประสบการณ์ของผมนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำออกนะครับเอาน้ำที่มีปัญหาออกเอาน้ำที่ เราตีเกลือแล้วหรือน้ำทะเลใหม่มาใส่นะครับอันนี้ก็จะช่วยลดไนเตรตได้นะครับ ตัวที่2นะครับก็คือ ทำ refugium นะครับก็คือเลี้ยงสาหร่ายนะครับซึ่งสาหร่ายเนี่ยนะครับจะเป็นตัวกำจัดไนเตรตโดยตรงเลยนะครับผมแต่ปัญหาของเลี้ยงสาหร่ายเนี่ยที่ผมเคยทำเนี่ยนะครับก็คือ มัน สาหร่ายมันขยายเร็วอะครับผมพอมันขยายเร็วเนี่ยตัวสาหร่ายเนี่ยบางทีเศษสาหร่ายเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วก็ไปเข้ากรองจากเข้ากรองไปเข้าปั๊มน้ำจากปั๊มน้ำก็หลุดเข้ามาในตัวบ่อนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับก็บ่อก็สกปรกนะครับของผมหรือในตู้สกปรกนะครับแล้วก็ที่2มันต้องใช้พื้นที่เลี้ยงด้วยสาหร่ายนะครับคือถ้าเรา มีพื้นที่ในกองล่างน้อยเกินไปนะครับ กับปริมาณตู้อย่างเช่นตู้ 400-500 ลิตรอย่างเงี้ยแล้วเลี้ยงสาหร่ายแค่ช่องนิดเดียวนะครับผมก็คิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับคือถ้าเราเลี้ยงอะฮะนะครับแต่ถ้าเลี้ยงก็ทำ refugium ก็ต้องค่อนข้างที่จะมีพื้นที่แล้วก็การวนน้ำด้วยนะครับของสาหร่ายก็ต้องวนน้ำให้น้ำไหลผ่านสาหร่ายอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับส่วน วิธีที่3นะครับก็คือทำ VSV นะครับผมนะฮะ VSV ก็คือการโดสนะครับการโดสด้วยสารเคมีนะครับผมนะฮะ3อย่างนะครับอย่างที่เรารู้กันก็จะมีตัว วอดก้านะครับผมมีน้ำตาล แล้วก็มี บอแรกนะครับผมนะ3อย่างก็มาผสมกันตามสูตรต่างๆซึ่งสูตรเนี่ยก็มีหลายสูตรมากนะครับซึ่งผมเคยลองไปแล้วนะครับลองทั้งในตู้เลยแล้วก็ลองทั้งตัวบ่อข้างนอกด้วยนะครับปรากฏว่าไนเตรตลดดีแต่ปัญหาก็คือมันมีเมือกนะครับเมือกขาวๆเนี่ยเกาะติดตามกรองแล้วก็ตามตู้เนี่ยตามขอบตู้เต็มไปหมดเลยครับ นะฮะนี่ก็คือเคยเจอปัญหานี้นะครับผมก็เลย ยกเลิกการโดสด้วย VSV นะครับผมนะครับทีนี้อันที่4สุดท้ายนะครับก็คือ การใช้ตัว นี่ฮะ Reactor นะครับผมนะฮะการใช้ Reactor นะครับกับตัว media นะครับผมนะ media ตัวนี้มันจะเป็นตัว Biopellet นะครับ นะฮะซึ่ง Biopellet หรือ Biofillet เนี่ยแล้วแต่จะเรียกนะครับผมเรียก Biopellet แล้วกันง่ายดีนะครับ ตัวเม็ด Biopellet เนี่ยนะครับจะเป็นตัวดูดซับไนเตรตนะครับโดยตรงเลยนะครับผมนะซึ่งต่างประเทศก็นิยมใช้กันนะครับผมก็จะเอามาลองใช้นะครับ อุปกรณ์นะครับมันจะมีอยู่2อย่างนะครับ1ก็คือตัวนี้ นะฮะตัวนี้เรียกว่ากระบอก remove หรือ Reactor นะครับผมนะฮะหลักการของมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับน้ำจะมีอยู่2แบบแบบที่เอาน้ำเข้านะครับ เราใช้ปั๊มน้ำข้างนอกนะครับดันน้ำเข้ามาข้างล่างนะครับแล้วก็น้ำข้างล่างก็จะดันออกก็จะดันเข้าไปทำให้ตัวมีเดียในตู้เนี่ยนะครับมันหมุนวนนะครับนะแต่ปัญหาก็คือมันจะหมุนแค่จากข้างล่างขึ้นมาแค่นั้นนะครับผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับตามคลิปที่ผมลงเนี่ยเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยมันก็ดันน้ำแต่มันดันคือถ้าดันน้ำจากเป็นตัวกระบอกที่อยู่ตรงกลางลงไปแล้วดันน้ำจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยมันวนไม่ค่อยเยอะนะครับนะฮะ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาลอง test ตัวใหม่นี้นะครับเป็นตัวของ Bubble Marcus นะครับเหมือนเดิมเลยใช้เยอะมากเลยเนี่ยนะครับอุปกรณ์ทะเลนะครับจะยี่ห้อนี้จะเป็นยอดนิยมนะครับตัวกระบอก Reactor หรือตัวกระบอก Remove ของ Bubble Marcus นะครับตัวนี้เป็นรุ่น BP 130นะครับผมนะฮะ ตัวปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มขนาด680 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมนะฮะสำหรับผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าสมมติ อย่างตัวปั๊มอย่างในตู้ของผมเนี่ยตู้30 ลิตรเนี่ยตัวปั๊มก็ใช้ 3,500 ลิตรเลยแล้วก็ ตัวปั๊มหลักนะส่วนตัวปั๊ม ที่เป็นตัวปั๊ม chiller เนี่ยผมใช้ 1,500 ลิตรนะครับ ตัวนี้680 ลิตรนะครับผมอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับเพราะสเปคมันมาแบบนี้นะครับผมนะฮะก็หลักการของตัวนี้นะครับก็คือมันจะมีปั๊มน้ำอยู่ข้างใต้เลยนะครับแล้วก็ดูดน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ออกมาในตัวส่วนนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ฮะ ตัวนี้แกะง่ายครับ ชิป เนี่ยมันแกะง่ายหน่อยคือมันหมุนแล้วมันก็ถอดออกได้เลยอ่ะนะครับ ก็ ตัวนี้มันก็จะถอดง่ายๆง่ายๆไหม <laughs> ง่ายๆไหม เนี่ยครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้หมุนนะตัวนี้ยึดอยู่กับที่นะครับมันคล้ายๆเป็นรูปกงจักรอะครับนะฮะก็คือน้ำมันจะดันออกนะครับพอน้ำดันออกจากรูนะครับมันก็จะผลักน้ำให้เป็นวงกลมนะครับพอผลักน้ำให้เป็นวงกลมเนี่ยมันก็จะน้ำข้างในก็จะหมุนนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาพอหมุนออกมานะครับ เนี่ยฮะ ก็ดันจากข้างล่างเนี่ยนะครับดันออกมาจนผ่านฟิลเตอร์ตัวหนึ่งเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นสี แดงๆตัวนี้นะครับเพื่อไม่ให้มีเดียมันออกนะครับน้ำก็จะออกมาแล้วก็ออกผ่านท่อตรงนี้นะครับแล้วก็ออกมาสู่ตัวบ่อกรองของเรานะครับระบบมันก็จะหมุนเวียนอย่างเงี้ยครับเข้า ออกเข้าออกนะครับข้างในก็น้ำก็จะเหมือนประมาณเหมือนน้ำวนนะครับผมนะฮะ นะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับตอนแรกเนี่ยผมทดลองกับบ่อใหญ่นะครับปรากฏว่าปริมาณน้ำมันเยอะนะครับ ทดลองไป 2-3 วันยังไม่เห็นผลจริงๆถ้า ที่ในคู่มือแนะนำเนี่ยก็คืออาจจะต้องรอ1อาทิตย์2อาทิตย์หรือ1เดือนเลยนะครับซึ่งผมมองว่ามันนานไปนะครับเอาเป็นว่าเรามาทดลองวิทยาศาสตร์กันนะครับผมนะฮะการทดลองวันนี้ก็คือตัวนี้นะฮะนี่ครับเพื่อนๆนะครับ นี่เลย น้ำในถังนี้นะครับน้ำในถังเนี่ยผมดูดมาจากตัวตู้ในบ้านนะครับซึ่งพอดีกำลังเปลี่ยนน้ำพอดีก็เลยดูดออกมานะครับ ประมาณ50ลิตรก็คือครึ่งถังถังนี้มัน100ลิตรนะครับดูดมาครึ่งหนึ่งก็50ลิตรนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรา จะมาใช้น้ำนะครับ50ลิตรนะครับในการทดลองกับกระบอก reactor ตัวนี้เลยว่าเราใส่ ใช้ตัว reactor ตัวนี้กับ media ตัวนี้แล้วก็น้ำ50ลิตรเนี่ยนะครับใช้เวลากี่วันนะครับ ถึงจะลดค่าตัวไนเตรตได้นะเดี๋ยวเรามาวัดค่าน้ำกันก่อนนะครับนะโดยใช้ ตัวนี้นะครับผม NO3 นะครับผมนะฮะ ชึบ นะครับของSurface นะครับตัวนี้นะครับ มาวัดค่าน้ำกันนะครับผม นะฮะ ชึบ ตัวนี้นะครับ เราก็ดูดเลย นะครับก็การเทสค่าน้ำนะครับเราก็จะใช้ ตัวน้ำนะครับที่อยู่ในถังนี้นะครับ1 cc นะครับอันนี้นะฮะ แล้วก็เทใส่นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัวแรกนะครับ NO3 นะครับขวดที่1นะครับหยดไป4หยด 1 2 3 4 4หยดนะครับ แล้วก็ นะครับ ตักตัวที่เป็นตัวผงตัวนี้นะครับสีขาวนะครับ1ช้อน นะครับเล็กๆนะฮะตัวนี้ นะครับ จากนั้นเราก็เขย่านะครับ30วินาทีนะครับ เขย่าให้เข้ากัน30วินาทีนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวมาเตรียมวัดกันนะครับว่า ค่าน้ำนะครับ มันขนาดเท่าไหร่นะครับ นะฮะนี่อันนี้ก็ทำให้ดูกันเลยนะครับนะฮะ นะครับเขย่าไปนะครับ30 วินาที นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรารอ อีก3 นาทีนะครับผมนะฮะ นะครับนี่ฮะตอนนี้เขาจะเขียนไว้นะครับ น้ำ1 มิลลิลิตรนะครับใส่4 หยดนะครับแล้วก็ใส่ตัวผง1 ช้อนนะครับเขย่า30 วินาทีรออีก3 นาทีเดี๋ยวมาวัดผลกันนะครับ อันนี้คือตัววัดผลนะฮะนะครับ ในระหว่างรอนะครับในระหว่างรอดูค่าน้ำ นะครับเรามาคุยเรื่องของตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัว Biopellet เนี่ยนะครับ ขนาดที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นขนาดตัว500 มิลลิกรัมนะครับผมนะฮะตัว500 มิลลิกรัมนะครับผมนะฮะซึ่งในคู่มือเนี่ย เขา แนะนำก็คือให้ใส่ทีละช้อนนะครับคือให้ใส่ทีละน้อยๆแล้วค่อยๆวัดผลนะครับอย่าใส่เยอะเพราะถ้าใส่เยอะเนี่ย ตัว ไนเตรตถ้าลดเร็วเกินไปมันจะทำให้แบคบูมก็คือแบคทีเรียจะเยอะเกินไปในตู้ทำให้ตู้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะการใช้งานจริงๆก็คือสำหรับตู้ทะเลเลยนะครับจะต้องใส่ทีละน้อยๆนะครับแต่วันนี้ ผมคิดว่าถ้าใส่น้อยๆมันช้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ ทีละ ตัวนี้มัน500 กรัมผมจะใส่200เลยนะครับเดี๋ยวใส่200นะครับเดี๋ยวเรามาชั่งกันนะฮะชึบ200 200โอ้โห เยอะ เยอะไปป่ะ นี่ฮะ200นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าถ้าใส่ถึง200เลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจะได้ผลยังไงนะครับอันนี้นะฮะแต่ก่อนที่ เราจะใส่เนี่ยเดี๋ยวต้องไปล้างน้ำนิดนึงนะครับนะฮะเดี๋ยวผมไปล้างน้ำก่อนนะครับ นะครับผมไปล้าง มาแล้วนะครับผมนะฮะเพราะแรกๆต้องมาล้างก่อนนะครับเดี๋ยวมันขุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับตัวนี้นะฮะ อันนี้นะครับเนี่ยฮะ ปรากฏว่า สีแดงออกสีชมพูแป๊ดเลยนะครับผมไม่รู้เพื่อนนะครับมันขึ้นมาที่ ประมาณ100เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะ นะครับ ถือว่าสูงมากนะครับนะซึ่งปกติแล้วไนเตรตเนี่ยจะต้องต่ำกว่า25นะครับหรือต่ำกว่า50นะครับคือได้ต่ำกว่า10ได้ยิ่งดีหรือ0ได้ยิ่งดีนะครับแต่ถ้า0มันก็ไม่อาจจะไม่ค่อยดีกับพวกปะการังเพราะปะการังบางชนิดเนี่ย จะต้องมีไนเตรตด้วยนะครับผมนะแต่ถ้าตู้ปลาล้วนเนี่ยนะครับไนเตรตยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับผมนะ อันนี้ดูฮะเพื่อนๆนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าฮะเนี่ยฮะ นะครับมันจะออกสีชมพูเลยนะครับก็คือ เทียบเท่ากับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะที่100นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาขั้นตอนต่อไปนะครับพอเรารู้ว่าในน้ำเนี่ยมันมีไนเตรตสูงแล้วนะครับผมนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะประกอบตัว reactor นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขยับนิดนึง นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาตัวกระบอก reactor เนี่ยมาประกอบนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวถอดฝาออกก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ทางด้านบนนะฮะเนี่ยครับตัวฝานะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบตัวข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ประกอบง่ายครับผมนะฮะเดี๋ยวผมต้องดูทางน้ำออกโอเค เนี่ยครับก็เสียบมันลงไปนะครับตัวนี้ประกอบง่ายแล้วก็หมุนนะฮะ หมุนเพื่อเข้าล็อกนะครับผม ชึบ จะติดนิดนึง นะครับปึ๊บเห็นไหมเข้าล็อกละแล้วเราก็ล็อก แค่นั้นเองครับ ง่ายๆนะตัวนี้ล็อกง่ายมากนะครับ ปึ๊บล็อกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาตัวมีเดียเนี่ยใส่ข้างบนนะครับผม เนี่ยที่ผมเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปเลย ที่ชั่งไว้คือ200นะครับผม เนี่ยนะมันไม่ถนัดอึ๊บ อุ้ยหล่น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  ชึบ เดี๋ยวผมต้องตักใส่ เรียบร้อยแล้วอันนี้คือมีเดียอยู่ที่200นะครับอุ้ยอุ้ย เสร็จแล้ว เราก็ปิดฝา แค่นี้เองง่ายๆปิดฝาแล้วก็ขัน นะครับแล้วก็ล็อก เนี่ยฮะล็อกฝาตรงนี้เลยนะครับ ชึบชึบชึบ ล็อกนะครับ แค่นั้นเองครับง่ายๆนะครับผม เรียบร้อยนะครับ จากนั้น เราก็วางลงไปเลยนะครับปึ๊บ เนี่ยครับ เราก็จะมาวางลงในน้ำนี้นะครับ เนี่ยครับผม นะฮะ โอเค ทีนี้น้ำก็จะดันออกมาแล้วก็จะออกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเขามีท่อมาให้ด้วยอันนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็น นะฮะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเสียบสายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเสียบสายเลยนะครับผมนะฮะ ชวบ เรียบร้อย นะครับผมนี่ฮะหมุนแล้วครับนะค่อยๆขึ้นมาละค่อยๆขึ้นมาละเดี๋ยวมันก็จะล้นตรงนี้ นะครับเห็นไหมพอน้ำมันดูดเข้าไปแล้วมันก็เริ่มดันนะครับแล้วมันก็จะมาล้นนะครับแต่มันก็ตัว ตัวเม็ด biopellet ก็ยังอยู่ในนี้นะครับผมนะฮะก็จะหมุนนะฮะเมื่อก็จะหมุนไปนะครับแล้วน้ำก็ออกจากด้านข้างนะครับน้ำอันนี้ในนี้ก็คือ50ลิตรนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เริ่มเปิดอันนี้คือวันที่1นะครับผมนะฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะวัดทุกวันนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยตัวไนเตรตเนี่ยลดเท่าไหร่แล้วเราก็จะมาดูว่าในน้ำ50ลิตรเนี่ยตัวกระบอก Reactor ตัวนี้นะครับกับตัว biopellet 200 กรัมเนี่ยสามารถที่จะ ทำน้ำได้50ลิตรเนี่ยได้ในกี่วันนะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวมาเจออันนี้ก็ผ่านไป24ชั่วโมงนะครับถือว่าเป็นวันที่1นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดกันว่าค่าน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้ละมาดูซิโอ้โหยังเข้มเหมือนเดิม นะครับ นี่นะฮะ ปรากฏว่าก็ยังมีสีเข้มอยู่นะครับสียังไม่ลดลงเลยนะครับ มาวัดกันนะครับวันนี้วันที่2นะครับผมนะฮะ นะครับน้ำเริ่มมีสีขุ่นนิดๆนะฮะนะครับผม มาครับ3นาทีละนะครับโอ้โห โอ้โห ยังชมพูแป๊ดเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะฮะยังไม่ลดลงเลยนะครับผมโอเค วันนี้วันที่6นะครับมาวัดกันใหม่ ชึบ ก็ยังแดงอยู่ นะครับเนี่ย ยังแดงอยู่ นี่ครับ ยัง สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่7นะครับ มาวัดน้ำกันต่อ วันที่7ก็วันที่7ผ่านไปนะครับ ก็ยังแดงเหมือนเดิม นี่นะฮะ วันที่7นะครับ วันที่7แล้วยังแดงเลยครับผม เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมจะมาทดลองใหม่นะครับวันนี้วันที่9นะฮะ เมื่อวานเนี่ย ผมเติมตัว biopellet เพิ่มไปอีก300มิลลิกรัมนะครับผมนะน้ำก็ยังเมื่อวานเพิ่งเติมไปน้ำก็ยังแดงอยู่นะครับวันที่9ส่วนตัวนี้ผมย้ายมาใหม่นะครับมาลอง test อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ข้างในก็จะมีตัว biopellet อยู่ประมาณ300มิลลิกรัมนะครับส่วนน้ำตัวนี้ประมาณ26ลิตรนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าถ้าใช้ตัวนี้ น้ำตัว biopellet เนี่ยสามารถลดไนเตรตลงได้ไหมนะครับกับน้ำ26ลิตรเดี๋ยวเราลองวัดกันนะฮะส่วนอันนี้ โอ้โหมันยังถึง3นาทีแล้วครับ แดง เท่ากันเลย นะครับ อันนี้ สรุปก็คือเนี่ยฮะเข้ม เท่ากันเลยนะครับ นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองวัดต่อวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ ครับผมนะฮะอันนี้ก็รวบรัดมาพอดีไม่ได้มาถ่ายคลิปหลายวันนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับตัว Biopellet นะครับผมที่ผมเติมไปนะครับผมเพิ่มเติมนะครับอีก300มิลลิลิตรนะครับตัวนี้ก็ตั้งแต่วันแรกเนี่ย นะครับกับน้ำ50 ลิตรผ่านมา 11 วันแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ test กันอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็น test ครั้งสุดท้ายละเพราะถ้าไม่ลดเนี่ยก็แปลว่าการ test ด้วยน้ำที่ เราตักมาเนี่ยโดยที่ไม่มีข้างในเนี่ยอาจจะไม่มีหินเป็นแล้วก็ที่อยู่ของแบคทีเรียนะครับเพราะ biopellet เนี่ยก็คือเป็นการส่งเสริมนะครับให้มีแบคทีเรีย เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อที่จะกำจัดตัวไนเตรตนะครับอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่คิดว่า ทำให้ตัวไนเตรตไม่ลดนะครับผมส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น reactor อีกตัวหนึ่งที่ผมเอามา test นะครับอันนี้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ทั้งหมด3วันนะครับอันนี้3วันส่วนตัวนี้11วันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าตัวนี้ไม่ลดนะฮะผมก็อาจจะต้องใส่เข้ากับตัวระบบเลยนะครับเดี๋ยวไป test กับในตู้ไปเลยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะวัดน้ำในตู้นะว่า ในตู้เนี่ยน้ำเป็นแบบไหนนะครับคือถ้าไนเตรตสูงเนี่ยเราก็จะใส่ตัว biopellet ตัวกระบอก reactor เนี่ยเข้าไปนะครับผม ก็สรุปนะครับ ยังขึ้นสีชมพูเหมือนเดิมนะครับไม่ใสนะฮะนะครับผมเดี๋ยวผมมา test ตัวนะครับตัวนี้ตัว3วันนะครับที่มา test นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับขนาดใส่ตัว media เข้าไปเนี่ยประมาณถึง500กรัมแล้วนะครับผมนะฮะปกติเขาใส่แค่ช้อนชาเดียวนะครับอันนี้ผมใส่ไป500เลยนะครับ ก็ยังไม่รอดนะครับยังไม่ลดเลยตัวไนเตรตนะครับ นี่ฮะอันนี้ตัว11วันนะครับผม11วันก็ยังเป็นสีชมพูแจ๋อยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ลดลงมาเป็นสีชมพูอ่อนหรือสีขาวเลยนะครับแปลว่าการ test ของผมครั้งนี้นะครับที่เราเอาน้ำแยกออกมาเนี่ยแล้วก็ test เปล่าๆเลยเนี่ยไม่ได้ผล นะครับเพราะผ่านมา11วันแล้ว ยังไม่ลดลงเลยนะครับ ก็สรุป ไม่ได้ผล 11 วัน นะครับ11วันผ่านไป ลดไนเตรตไม่ได้ตัวนี้นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวระบบนะเราอาจจะต้องไป test ในระบบจริงนะครับว่า ตัว กระบอก Reactor เนี่ยนะครับมันใช้งานได้จริงไหมนะครับแต่ถ้าเอามา test จากข้างนอกแล้วเนี่ยนะครับคือแยกน้ำออกมา test ต่างหากเลยเนี่ยมันไม่ได้ผล นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะย้ายเข้าไปในบ่อเลยนะครับแล้วก็ test จากระบบจริงกันดีกว่านะครับ โอเคยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมนะฮะแต่ก็จะหา วิธีทดลองต่อไปนะครับเพราะ การเลี้ยงปลาทะเลเนี่ยมันก็เป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องลองผิดลองถูกนะครับบางทีก็สำเร็จนะครับบางทีก็ ต้องเรียนรู้กันต่อไปครับผมนะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะครับครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ